นี้ก็คือ อย่างอันนี้เห็นไหมครับ มันรู้ว่าอันนี้คือ key เพราะว่ามันเป็น primary key มันก็จะติ๊กอยู่ตรงช่องคำว่า key เลยนะครับ เดี๋ยวให้เลือกให้คลิกไปพร้อมๆกันนะ มันเยอะเหมือนกันที่จะเป็น input นะครับ ให้คลิกข้อมูลต่อไปนี้เป็นในคอลัมน์ input นะครับ ก็คืออันแรก age เป็น input ครับ อายุมีผลต่อการซื้อจักรยานเหมือนกันนะครับ เราอาจจะมีสมมติฐานว่าคนอายุที่อยู่ในช่วงวัยทำงานอย่างเช่น 20 ถึง 40 อาจจะไม่ซื้ออาจจะนะอันนี้อาจารย์พูดเฉยๆนะ อาจจะไม่ซื้อแต่ว่าคนที่อายุเยอะมากกว่านั้นอาจจะชอบปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ก็อาจจะมีนี่คือสมมติฐานเราต้องพิสูจน์นะครับ นั่นคือเราทำไมเลือก age แต่ว่า address อาจจะไม่มีผลเราก็เลยไม่เลือก โอเคไหมต่อไปเลือก commute distance ครับ commute distance แปลว่าอะไรข้างหลังเห็นไหมเอ่ย commute distance คือเป็นระยะห่างจากบ้านกับที่ทำงานหรือจากบ้านในตัวเมืองอะถ้ามันเกิดมันไกลมากๆ 10 กิโลขึ้นไปอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเขาจะซื้อจักรยานไหมเขาอาจจะไม่ซื้อ ถ้าเกิดว่าเขาจะปั่นจักรยานมาทำงานนะในกรณีที่เขาจะปั่นจักรยานมาทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดเขาซื้อเขาอาจจะซื้อปั่นสวนสาธารณะแถวบ้าน ก็แต่อยากจะเรามีสมมติฐานว่าระยะทางระหว่างบ้านกับที่ทำงานหรือตัวเมืองอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อนั่นเอง ต่อไป English Education ครับ scroll bar ลงมา English Education หมายความว่าก็คือระดับการศึกษาแต่เป็นอันนี้อธิบายเป็นภาษาอังกฤษ เป็นปริญญาตรีปโทปเอกหรือเป็น diploma ปเอกอาจจะไม่ขี่จักรยานก็อาจจะขี่รถไปขับรถ อันนี้สมมุติฐานนะสมมติฐาน เพราะปเอกอาจจะมีเงินเดือนสูงก็ไม่อยากขับ แต่ว่าปตรีเงินเดือนยังน้อยอยู่อาจจะซื้อจักรยานเพื่ออะไรประหยัดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ English Occupation นั่นคือหน้าที่การงาน โปรแกรมเมอร์อาจจะรวยกว่ารปภอย่างเงี้ยโอเคไหมต่อไป gender ติ๊กติ๊กตามทันไหมเอ่ย ตามทันนะ gender ก็คือเพศ ผู้ชายอาจจะชอบขับขี่จักรยานมากกว่าผู้หญิงเพราะผู้ชายไม่ได้กลัวแดด แต่ว่าผู้หญิงอาจจะกลัวดำใช่ไหมครับ Geographic key ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศที่มันเป็นเขา อาจจะไม่อยากขี่จักรยานเพราะว่าเหนื่อยจะขี่ขึ้นเขาไม่ได้พูดแต่อาจารย์เคยไปขี่จักรยานบนเขานะสนุกมากเลย สนุกจริงแต่ว่าต้องลงนะแต่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ปั่นให้มันส่งผ่านกระเช้าไป แต่เวลาลงอ่ะ มันไม่ต้องขี่ไปนะ เพราะว่ามันลงมาเองมันเป็น ไม่ทางเรียบครับมันจะเป็นทางอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่เขาเรียกไม่โค้งหักศอกอ่ะ มันก็จะค่อยๆลงมาอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าสกูตเตอร์มันไม่ใช่จักรยานด้วยซ้ำมันเป็นไม่ต้องปั่นอ่ะ เหมือนที่เด็กมันเล่นกันอ่ะ เออไม่ต้องปั่นแต่ว่ามันจะแบบที่ใช้เท้า เขาเรียกสกูตเตอร์ที่เมืองนอกเขาเรียกสกูตเตอร์แต่แบบคือมันไม่ร้อนในเมืองนอกมันอากาศดีไงครับมันบนเขาอ่ะ เออแล้วก็มันมีหิมะมันสวยมากสองข้างทางอะสนุกมาก สวิตเซอร์แลนด์หาโอกาสไปนะ เอ้าคุณจะไปรู้ได้ไงคุณทำเดี๋ยวตอนนี้ปอโตเอ้ยปอตรีเงินเดือนมันสูงแล้วนี่ อ่ะต่อไปGeographic key ไปแล้วเนาะ House owner flag ครับ เป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า เป็นเจ้าของหมายถึงมีบ้านตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มา marital status โสดอาจจะอยากปั่นจักรยาน แต่พอมีแฟนก็ไม่อยากปั่น Number of car own มีต่อไปนะครับ ทันไหม Number of car own ก็คือ มีรถกี่คัน ถ้ามีรถเป็นศูนย์คัน ก็น่าจะซื้อจักรยานเนาะ คือเมืองนอก อันนี้พูดถึงฝรั่งนะ ไม่นับเวียดนาม ฝรั่งมันไม่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ฝรั่งมันชอบซื้อจักรยานหรือไม่ก็รถยนต์เลยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์มันมีน้อยอ่ะตามถนนน้อยนะครับ ต่อไป number of children at home number of children at home ก็คือมีลูกกี่คน มีเด็กกี่คนในบ้าน Region อันต่อไปนะครับ phone ไม่มีผล เบอร์โทรศัพท์ไม่น่าจะมีผลเกี่ยวกับ การตัดสินใจซื้อรถจักรยาน ยกเว้นไปดูอะไรนะณัฐกิจ ไปดูโหงวเฮ้งเหรอ ว่าเลขนี้อาจจะไม่ดีเงี้ยไม่ควรขับรถอะไรอย่างนี้ ก็ไปซื้อจักรยานแทน Region นะครับ Region ก็คือภูมิภาคลักษณะ ว่าอยู่เชียงใหม่อาจจะชอบขับจักรยานมากกว่าอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงมา total children นะครับจำนวนลูก จำนวนเด็กทั้งหมด แล้วก็ yearly income เป็นอันสุดท้าย ทั้งหมดนี้คือ input หมายความว่าเป็นคอลัมน์ที่จะถูกเอาไปประมวลผล data mining เวลาคุณทำ data mining คุณจะต้องเลือก attribute ที่คิดว่าส่งผลต่อตัวแปรตาม ก็คือ class ที่เป็นคำตอบอะตัวแปรตามก็คือซื้อหรือไม่ซื้อใช่ไหมในกรณีนี้เนี่ยคือพิจารณาว่าคนนี้จะเป็น คนที่ควรจะส่งอีเมลหรือเปล่า yes or no ถูกไหมคะ โอเคนะ ส่วนคอลัมน์สุดท้ายนี่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ predictable ก็คือถ้าคุณต้องการให้มันทำนายคอลัมน์ที่อยู่ในนี้ แต่เผอิญอันนี้เนี่ยคอลัมน์ที่เราจะทำนายมันไม่ได้อยู่ในนี้เราก็ไม่ต้องติ๊กแต่ในบางกรณี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาจารย์จะบอกว่าคนนี้จะซื้อจักรยานไหมในอนาคตแล้วจะมี attribute หนึ่งที่บอกว่าแบบว่า return user เอ้ย return customer เป็น yes or no แล้วอาจารย์ก็ติ๊กให้มัน predict คอลัมน์นั้นเนี่ยก็ต้องติ๊กตรงนี้นะครับแต่เผอิญอันนี้ไม่มีนะ ต่อไป ทางด้านหน้าตรงนี้ คุณจะเห็นว่าทางด้านหน้าตรงนี้มันมีอยู่อันนึง คือตรงนี้นะครับคอลัมน์ตรงนี้ มันถูกติ๊ก ตรงนี้มันมีความหมายว่าจะให้มันเป็นแสดงผลหรือไม่แสดงหมายความว่ามันอาจจะถูกเอาไปเป็น input attribute แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มันแสดงผลก็ได้หรือต้องการให้มันแสดงผลก็ได้นะครับ บางอันอย่างเช่น address เอานะตอนนี้เนี่ย goal ของเราคือจะพยายาม identify ว่าหรือระบุว่าลูกค้าคนไหนเป็นลูกค้าที่เราควรจะติดต่อเพื่อส่งโปรโมชั่นไปให้ถูกไหมทีนี้ เวลาเรา training เราบอกว่า address เราไม่เอาไป คำนวณเพราะว่า address ไม่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อถูกไหมแต่เวลาคุณอยากรู้ว่าคนลูกค้าคนนี้เนี่ย เป็นลูกค้าที่ ควรจะถูกส่งจดหมายหรือโปรโมชั่นไปหาคุณต้องการ address เขาไหม ต้องการใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ยเราอาจต้องการให้มันแสดงผลคือ address line 1 line 2แสดงผลคุณก็ติ๊กข้างหน้า คือให้มันเป็น output แต่ไม่เป็น input เข้าใจใช่ไหม อ่ะเรามาดูว่าอะไรที่เราจะติ๊กเป็น output บ้าง อ่ะ address 1 address 2 ติ๊กไปเลยนะครับ address 1 address 2 date first purchase date first purchase อันนี้ คุณจะเห็นสัญลักษณ์มัน ไม่เหมือนกันนะ เอ๊ะมันเหมือนกันนี่หว่าตรงดูตรงนี้นะครับอาจารย์ติ๊กตรงนี้ จริงๆมันสัญลักษณ์มันไม่น่าจะเหมือนกันนะ date first purchase email address นะครับเราอยากรู้ email address เขาเราอยากรู้ที่อยู่ first name last name อยากรู้ชื่อและก็นามสกุลครับ first name หา first name ครับแล้วก็อันสุดท้ายคือ last name พอดีอาจารย์แสดงดูให้ไม่สามารถแสดงดูให้หมดนะครับ แล้วก็ last หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันที่ไม่ใช่ input หกอันที่ไม่ใช่ input แต่ว่ามี output ออกมา ข้างบนอีกสองอันใช่ไหม